สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับตาไวไวนะครับ ไวไวเนี่ยได้ทำเป็นคัพออกมาแล้วนะครับตอนนี้มีกี่รสชาติเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับมาดูรสชาติแรกเลยดีกว่านะครับ นี่ครับรสชาติแรกรสชาติต้มตำรับรสที่สองครับเป็น รสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับสูตรน้ำพริกเผาอันที่สามเป็น อันนี้ต้มยำกุ้ง สูตรดั้งเดิมนะครับเต็มชามนะเขาวงเล็บมาด้วยเต็มชามโอเค ต่อมา เป็น รสกระดูกหมูต้มยำนะครับกระดูกหมูต้มยำ รสต่อมาคือ เอ่อรสอะไรเอ่ย รสหมูย่างนี่รสหมูย่างนะครับรสหมูย่าง รสสุดท้ายนะครับที่ผมซื้อมาได้นะครับก็คือ รส หอยลายผัดฉ่าอันนี้นะครับทั้งหมดของผมได้ซื้อมาเนี่ยมันมีทั้งแค่หกรสนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าที่เซเว่นเนี่ยจะมีขายทั้งหมดกี่รสเดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากที่สูตรต้นตำรับนี้ก่อนนี่ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกหน่อย เห็นในกล่องไหมอันนี้เป็นรสนี้นะครับนี่รสดั้งเดิมนะครับ นี่ในกล่องก็มันจะมี ด้วย นี่ อ่าในกล่องนะครับก็จะมีเป็นของแห้ง แล้วก็ผงปรุงรสมีพริกมีอะไรนี้แล้วก็อันนี้เป็นซองน้ำมันนะครับอ่าโอเคผ่านไปกัน หนึ่งอย่างอันต่อมานะครับเป็นหอยลายผัดฉ่าเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นแห้งหอยลายผัดฉ่าเนี่ยจะเป็นแห้งนะครับเรามาดูข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะนี่นี่เปิดให้ดู เอามีอะไรวะ อ้าวเครื่องปรุงอยู่ข้างล่างหมดเลยเดี๋ยว เอามากัน อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะมีเครื่องปรุงมีหอยลายอบแห้งแล้วก็มีพวกผัก อบแห้งแล้วก็น้ำพริกเผานี่อันนี้น้ำพริกเผาอ่าไปกล่องที่สองผ่านไป ต่อไปเป็น รสหมูย่างเปิดเปิด เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่า โอ้ รสหมูย่างนี่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเส้นออกก่อนเนี่ยเห็นไหมครับข้างในมันจะมีพวกหมูมีอะไรพวกนี้น่าจะเป็นพวกหมูอบแห้งอะไรเนี่ยข้างในเต็มเลยนะแล้วก็มีอันนี้งาน่าจะงาขาวแล้วก็เป็นเครื่องปรุงน้ำมันนี่ซองเดียวกันนะ โอเคต่อมาเป็นต้มยำกระดูกหมู นี่ มีซองพริกเผา ซองพริกเผากับเครื่องปรุงเนี่ยอันเนี้ยซองเครื่องปรุงเหมือนเดิม ข้างในก็จะมีอะไรไม่รู้เหมือนหมูอบแห้งหรืออะไรอบแห้งไม่รู้ข้างในนะครับเป็นมันเป็นผงมาแล้ว อืมโอเคนี่อ๋อมีซองเดียวนี่มีปรุงซองเดียวต่อไปเป็นอันนี้คือต้มยำน้ำใสนะครับมาลองดูข้างในนี่นะเปิดแล้ว นี่ อุ้ย ติดอ่ะเดี๋ยวเอาซองออกกัน อืมก็มีอันนี้มีแต่เส้นนะเส้นน้อยด้วยแล้วก็มีน่าจะเป็นพริกเผาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอันเนี้ยครับ ตามด้วยของแห้งเหมือนเดิมนะมีสามซองกล่องสุดท้ายเป็นต้มยำน้ำข้นนะครับนี่ดูกล่อง นี่เปิดให้ดูข้างในก่อน ฮะ อุ้ยซองเครื่องปรุงมีน้ำพริกเผานี่มีซองเครื่องปรุงน้ำพริกเผาแล้วข้างในมีกุ้งกุ้งแห้งตัวน้อยๆนะครับ มาถึงเวลาการต้มดีกว่าครับเดี๋ยวผมเริ่มจากกล่องนี้เลยแล้วกัน จานน้ำร้อน ย้ายก่อน วิธีการ ปรุงนะมันจะมีอยู่ตรงข้างๆนี้เลย นะครับของทุกกล่องนะครับมันจะมีวิธีการอยู่อันนี้เป็นแบบน้ำก็คือเขาแนะนำก็คือให้เทเครื่องปรุงไปเลยแล้วก็ใส่น้ำนะครับ มาถึงไวๆแห้งนะครับเป็นรสผัดฉ่าเนี่ยอันดับแรกครับเอาไอ ของแห้งอ่ะ ใส่ก่อนแล้วต้มนะครับแล้วก็เจาะรูน้ำออกแล้วค่อยใส่พวกเครื่องปรุงอีกสองซองตอนหลังนะครับทำตามวิธีเขาหน่อย เดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งรอให้เส้นมันอืดแล้วเดี๋ยวมาเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติไหนมันจะโดนใจมากกว่ากันนะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาของการชิมทั้งหกรสนี่แล้วครับว่ารสชาติไหนมันจะโอเคนะครับฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับต้มยำนะเนี่ยต้มยำมีต้มยำกระดูกหมูนะอันนี้ต้มยำน้ำใสน้ำข้นนะครับอันนี้ต้นตำรับอันนี้เป็น อ่าหมูย่างนะครับอันนี้เป็นผัดฉ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งต้มยำก่อนดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะนี่น้ำข้นโอ้หน้าตานี่ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย กลิ่นก็ต้มยำอะครับ อืมหอมดีหอมดีหอม มาลองชิมก่อนครับ ต้มยำ น้ำข้น รสชาติยังสู้อีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้นะผมว่านะ แต่ก็ผมชอบเส้นเส้นมันจะแบบเป็นเหมือนเส้นใหญ่มันอร่อยที่เส้นอะ แต่น้ำยังยังสู้ไม่ได้ยังสู้ไม่ได้ อืม ต้มยำ น้ำใสนะครับ เปิดมา หืมกลิ่นเฮ้ย เขามีเห็ดหอมด้วยนะ ไอของแห้งอ่ะที่เขาให้มามันมีเห็ดหอมข้างในด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มองเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวโกหกจังเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีเห็ดหอมด้วยตรงเนี้ยเห็นไหมนี่เนี่ยเนี่ย คือเปิดมาได้กลิ่นเห็ดหอมก่อนเลยนะนี่มาลองชิมดู อันนี้นะ มันเป็นเหมือนมาม่าเห็ดหอมอ่ะ แต่มันบอกว่าเป็นดั้งเดิมต้มยำดั้งเดิมผมว่าผมไม่ตีเป็นน้ำใสแล้วกันมาดู ต้มยำอีกแล้วมา ต้มยำกระดูกหมูนะครับนี่ โห อันนี้บอกได้เลยว่า เปิดมาเนี่ยกลิ่นเหมือนอ่าน้ำซุปกระดูกหมูอ่ะมันตีขึ้นจมูกเลย เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีไอ้ที่เป็น ของแห้งอะครับน่าจะเป็นหมูมั้ง นะเดี๋ยวคนก่อน อืม เส้นเส้นอันนี้จะเหมือนไอ้ต้มยำน้ำข้นอันแรกที่ผมชิมไปนะเส้นมันจะแบบเหมือนเส้นใหญ่เนี่ย อันนี้อร่อยเป็นต้มยำแบบเป็นกระดูกหมูอ่ะเอออันนี้กระดูกหมูได้เลยเนี่ยผมให้ต้มยำสามอันนี้นะ ของ ไวๆนะครับต้มยำสามรสเนี้ยผมให้อันนี้เลยเป็นอันดับหนึ่งเลยต้มยำกระดูกหมูอ่ะต่อมาครับเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับมาดูไวไวรสต้นตำรับนะครับก็คือเป็นไวไวซองอ่ะหน้าตาก็ไวไวซองอ่ะกลิ่นก็ เหมือนไวไวซองต้นตำรับนะครับ เส้นเหมือนกันนะดูจากตาเส้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพวกผักแห้งอะไรพวกนี้มันก็เสริมขึ้นมานิดหน่อย นะเรามาดูชิมรสชาติดีกว่า มันก็เป็นไวไวซองครับความอร่อยกว่าเหมือนไอ้พวกของแห้งที่เขาให้มาต้มด้วยมันมันมันช่วยเรื่องน้ำว่ามันอร่อยขึ้นอะไรเงี้ยต่อมาครับรส หมูย่างตัวเส้นนะจะเหมือนต้มยำน้ำข้นกับไอ้กระดูกหมูนะ นะครับแล้วก็มีของแห้งคล้ายๆไอ้กระดูกหมูอะลองชิมก่อนแล้วกันไม่เคยกินกันรสชาตินี้ กินได้แบบหมูย่างนะแต่แบบ อืมไม่ค่อยต่างจากต้นตำรับเท่าไหร่นะ แค่มันมีความหอมของ หมูย่างกับน้ำซุปกระดูกหมูเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายคือ ผัดชาแต่ผัดชาเนี่ยต้องเอาน้ำออกก่อนนะเขาบอกให้จิ้ม เนี่ยเขาบอกว่าให้ฉีกครึ่งฝานะครับแล้วก็ต้มแล้วก็เอาเอาเอาส้อมอ่ะจิ้มเนี่ยดูดิส้อมจิ้ม มันจิ้มได้ไหมเนี่ยดูดิมันจิ้มไม่ได้นี่เราได้ตัวช่วยแล้วครับกรรไกร ดูเรื่องเส้นก่อนครับเส้นก็คือเหมือน น่าจะเหมือนในต้นตำรับนั่นแหละเส้นไม่ต่างกัน ต่อไปใส่เครื่องปรุง อ่ะอันนี้ต้องพิถีพิถันในการกินหน่อยเออโอเค แล้วก็คนนี่ คลุกไปคลุกคลุกคลุก ผมคนเสร็จแล้วนะครับ ดมกลิ่นโอ้กลิ่นน้ำพริกเผาอ่าเหมือนผัดหอยลายนะกลิ่นผัดหอยลายเลย มันไม่ได้แย่นะแต่มันแค่ไม่ถูกปากนะอันเนี้ยดูกินหอยเอ้ยนี่หอย เห็นไหมหอย นะครับเป็นหอย อืมก็หอยอะฮะ ก็ไม่มีอะไรหอยอะอืม รสชาติได้ครับไม่แย่นะชิมอีกคำหนึ่งก็ได้อ่ะ อืม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งต่อให้เพื่อนหน่อยนะครับแล้วผมก็จะมารีวิวแบบนี้อีกนะครับก็จะลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มีแต่คนดูครับไม่มีคน sub นะครับก็ ขอนะครับใครที่เข้ามาดูก็กด sub ให้ผมหน่อยนะครับมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับที่เข้ามาดูแล้วไม่ได้กด sub นะครับก็ขอกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ